สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หน่วยล่ามการแพทย์ในอเมริกานะคะ พอดีช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะทำเป็นภาษาไทย ช่วงบ่ายเราก็จะทำเป็นภาษาลาวนะคะ เอ่อการเป็นล่ามเนี่ยจะบอกว่าเราใช้ดินสอเยอะมากเลย จริงๆก็คือใช้ทั้งปากกาแล้วก็ ทุกอย่างอะนะ แต่ว่าเวลาเราจดโน้ต คือมันต้องจดจดเร็วอะ เราก็จะชอบใช้ดินสอ ไม่รู้ว่า คนอื่นใช้มากน้อยแค่ไหนนะ ของเราเนี่ย คือถ้าหากว่าใช้เป็นแบบนี้ใช่ไหม ถ้ามันสั้นมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเราก็จะเอาทิ้งไปเลยนะคะ เออแล้วก็ไปเอาอันใหม่มาเหลา เราก็จะมีเครื่องเหลาดินสออยู่ใกล้ๆกันกับเรา เวลาจดโน้ตเสร็จเนี่ย คือเราก็จะเหลาเอาไว้ให้มันมัน sharp แบบนี้อยู่ทุกอัน อพอเสร็จแต่ละ call เงี้ยบางทีมันทู่ใช่ไหมเราก็ได้แบบแหย่เข้าไปในเครื่องเหลาดินสอไฟฟ้าแล้วก็จะได้มีเตรียมเอาไว้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นใช้ดินสอเปลืองเหมือนเราไหม จำได้ว่าตอนที่เป็นคุณครู วิชาชีพที่โรงเรียน The District School ที่นี่นะคะ เมื่อหลาย ๆ ปีเงี้ยเออถ้าเป็นเป็นขนาดนี้ใช่ไหม เด็กบางคนเขาก็เอาทิ้งนะในห้องเรียนก็คือไม่ได้ใช้ต่อแต่ว่าบางคนก็โอ้โหสุดยอดแห่งการใช้ดินสอเลยเหลาจนมาถึงขนาดเนี้ยเออเด็กมือเล็ก ๆ ใช่ไหมเราก็มันเขียนไปได้ยังไงอะ <laughs> แต่ว่ามือเขาเล็กไงเขาก็คงจะเขียนได้ แต่ว่าตอนนี้เราก็ ใช้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเอาทิ้งแล้วก็ไปเอาแบบยาวแบบนี้มาใช้ เพราะว่าเวลาเขียนมันจะง่าย ถ้าหากว่ามันเป็นสั้นๆแบบนี้ใช่ไหม มันเขียนลำบากนะไม่รู้เหมือนกันคนอื่นใช้ปากดินสอเปลืองเหมือนเราไหม โอเคเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ call ไทยมีอะไรบ้าง call ไทยวันนี้นะคะก็มีทั้งหมด หก call เป็นวิดีโอคอลทั้งหมดเลย วันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ เรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้แบบ busy อะไรมากมาย call แรกเนี่ยก็จะเป็นคนไข้ที่เขาประสบอุบัติเหตุรถยนต์มาก่อน แล้วก็มาพบคุณหมอ แล้วเขาก็มีการเจ็บหน้าอกตรงต้นคอนี้ด้วย แล้วทีนี้มันยังไม่หายไง เขาก็เลยมาหาหมอ หมอเขาก็ไปทำเอ็กซเรย์อะไรพวกนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วแหละ เราก็เลยมาบอกอาการ แล้วทีนี้หมอเขาก็บอกว่าคราวที่แล้วเนี่ยที่ไปทำเอ็กซเรย์มันแค่เอ็กซเรย์ปอด เดี๋ยวคราวนี้เขาจะส่งให้ไปทำเอ็กซเรย์ตรงกระดูก sternum กระดูก sternum เราก็เลยบอกคนไข้ว่ามันแปลว่ากระดูกสันอก เพราะว่าตอนที่คุณหมอกดเข้าไปใช่ไหม เขาใช้ lidocaine patch แผ่นแปะ lidocaine แปะไว้ตรงหน้าอก มันยังเจ็บอยู่ มันก็จะเป็นกระดูกตรงข้างบนใกล้ๆกับกระดูกซี่โครง คือมันไม่หายเขาก็คุณหมอก็เลยจะสั่งให้ไปทำเอ็กซเรย์กระดูกสันอกไปนะคะ เราก็ได้ยินคนไข้เขาคุยกับเพื่อนที่เขามาว่าเเขาเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ก็คือแกน่ะไปชนคนอื่นเขาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้แอร์แบ็กใช่ไหมมันหรือว่า ถุงลมอ่ะเออมันมันชนมันก็ทำให้หน้าอกมันเจ็บนะคะแล้วแกก็ปวดต้นคอเราก็อุ้ยน่าสงสารจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหมอก็ให้อ่ายาพวกคลายกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ไปทาน อ่าแล้วก็ให้ไปรับแมกนีเซียมที่ร้านขายยาด้วยก็ทานก่อนนอนมันก็จะผ่อนคลายแล้วก็ทำให้หลับไปได้นะคะเสร็จแล้วก็ให้ทำยืดเหยียดกายภาพตรงไหล่ตรงคอนี้ด้วยแล้วคนไข้ก็ถามว่าเขาไปนวดได้ไหมได้นะคะก็ทำได้แล้วก็ให้ประคบพวกร้อนมันจะมีผ้าที่เป็น Biofreeze แล้วก็หมอนใช่ไหมเราเอาผ้าไปใส่ในไมโครเวฟเสร็จแล้วถ้ามันปวดมากๆเราก็เอามาประคบตรงตรงคอตรงต้นคออันนี้ก็เป็นความรู้ทั่วไปนะคะสำหรับ คนที่มีอาการปวด ต้นคอนั่งนานๆหรือว่าแบบมันรู้สึกแบบหมุนคอไปแล้วแบบมันเคล็ดดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเนี่ยก็ลองดูนะเอาผ้าขนหนูของเรานี่แหละเอาชุบน้ำเล็กน้อยอย่าให้มันเปียกมากเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ไมโครเวฟให้มันอุ่นๆแล้วก็มามาประคบตรงเนี้ยมันอาจจะรู้สึกดีขึ้นมันเหมือนกับเป็นการนวดคอด้วยนะคะ ข้อที่สองนี้ก็จะเป็นอ่า เอ่อเป็นอะไรเอ่ยข้อที่สองการที่จะเป็นคนไข้ อยู่ที่โรงพยาบาล ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลก็น่าสงสารคุณป้ามากเลยนะคือแกมีการติดเชื้อในเส้นเลือดในโลหิตแล้วคุณหมอเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดมาจาก ทางไหนไอ้ไอ้ตัวแบคทีเรียเนี่ยมันเข้าร่างกายส่วนไหนแกก็เช็คดูทั้งปากทั้งผิวทั้งอะไรพวกนี้เสร็จใช่ไหม แล้วทีนี้แต่ว่าคุณหมอเขาบอกว่าเขาทราบอยู่ว่าตัวแบคทีเรียเนี่ยมันอยู่ใน Family หรือว่าตระกูลอะไรเพียงแต่ว่าเขาจะต้อง run test ต่อเพิ่มเติมแล้วคนไข้กลับบ้านวันนี้ไม่ได้ก็คือต้องอยู่ต่อเพราะว่าจะได้ดูว่า แบคทีเรียมันเข้ามาสู่ร่างกายยังไงเพราะว่ามันเข้าไปในกระแสเลือดแล้วมันทำให้คุณป้าแกมีอาการติดเชื้อนะคะคุณหมอติดเชื้อเขามาเล่าให้ฟังเอามาบอกอาการคุณป้าพรุ่งนี้เขาก็เดี๋ยววันนี้ก็ให้กินยาปฏิชีวนะต่อไปแล้วก็พรุ่งนี้หมอจะแวะเข้ามาดูอีกทีนึงเพราะว่าวันนี้สั่งออเดอร์ให้ไปทำพวก ซี ที สแกนท้องด้วย แล้วแกก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันได้ผลให้ข้อมูลมากกว่านี้แล้วหมอเขาถึงจะมี plan วิธีการรักษานะคะแต่ว่า ไม่เกินวันเสาร์อาทิตย์นี้แหละวันจันทร์หน้าก็คงจะได้ plan แล้วว่าจะต้องทำยังไงแล้วก็สามารถส่งคนไข้ต่อส่งกลับไปที่บ้านได้เพราะว่าแกอยากกลับบ้าน อ่าแล้วก็เขาก็จะเอายาเอาอะไรพวกนี้ให้นะคะแต่ว่าตอนนี้คุณหมอก็บอกว่าข้อมูลยังไม่ครบเราก็เออส่งกำลังใจไปให้นะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลูกเอ่อครอบครัวแกก็มาเยี่ยมอยู่ที่โรงพยาบาลตลอดเวลาก็คงจะไม่เหงาเพียงแต่ว่าเข้าใจเนาะสภาพคนแก่คนแก่เขาอยากกลับบ้านเออเขาไม่ชอบอยู่โรงพยาบาล ข้อที่สามอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็น call คนเท้าคนไข้ปวดเท้าแล้วรู้สึกว่าเท้าเนี่ยคนเอ่อเวลายกเท้าขึ้นมามันรู้สึกหนักๆใช่ไหมเวลาแกงอเข่าเนี่ย มันปวดเออปวดปวดเอ่อแกมาหาหมอเฉพาะทางหมอที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านหลอดเลือดดำนะคะอ่าก็ถูกส่งต่อมาจากคุณหมอเท้าคุณหมอคุณหมอคุณหมอ orthopedic นั่นแหละมาหาคุณหมอ vein specialist แล้วทีนี้ ก็เป็นคนไข้คนเดิมนะคะ ก็ คุณลุงแกก็อายุมากแล้วแหละแกก็บอกว่าเนี่ยมันปวดมากเลยนะ มัน ตรงผิวเนี่ยมันเป็นจ้ำๆใช่ไหมแล้วเท้าบวมข้างหนึ่งเนี่ยมันก็จะบวมแล้วก็เจ็บมากกว่า ช่วงนอนแกก็จะเอาหมอนมารองไว้ตรงใต้เข่าแก แล้วมันก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ย แล้วหมอก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันนะ เออ ให้ใช้ compression socks หรือว่าถุงเท้าที่มันกดทับใช่ไหม เราสามารถที่จะสั่งซื้อจาก Amazon ก็ได้ แล้วก็ปรับความความดันอะเออให้มันตามที่เขาที่คุณหมอเขาบอกเออแล้วก็ใส่ช่วงกลางวัน แล้วช่วงกลางวันเนี่ยให้ยกเท้าขึ้นนะ ยกเท้าขึ้นแบบให้เส้นเลือดมันไหลเวียนเข้าไปที่หัวใจ เพราะว่าปัญหาของแกแกไปทำอัลตราซาวด์ที่เส้นเลือดมาแล้วใช่ไหม การหมุนเวียนของกระแสเลือดจากหัวใจลงไปที่เท้าเนี่ยเออมันไม่มีปัญหาปกติทุกอย่างการทำงานของเส้นเลือด vein เส้นเลือดดำของแกเนี่ยปกติ แต่ว่าพอเลือดมันไหลย้อนจากเท้าขึ้นมาที่หัวใจใช่ไหม คุณหมอพบว่า วาล์วเหมือนปิดที่ที่ปิดเปิดก๊อกน้ำอะแต่ว่ามันเป็นของของเส้นเลือดใช่ไหมไอ้ไอ้ตอนขาลงนะไม่มีปัญหา แต่ว่าตอนเลือดมันไหลเวียนขึ้นมาข้างบนมาที่หัวใจเนี่ยมันทำงานได้ไม่เต็มที่ไอ้ตรงวาล์วของเส้นเลือดดำของแก มันก็เลยทำให้เลือดที่มันลงไปข้างล่างเท้าแกเนี่ยเออเออมันมันติดค้าง มันก็เลยทำให้มีอาการปวดเท้า รู้สึกเท้าหนักๆ เท้าบวม แล้วก็มีผิวเป็นจ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้วิธีรักษาสองอย่างก็คือ เวลานอนให้ elevate เท้าก็คือยกเท้าขึ้น แล้วก็บอกว่าเหมือนเหมือนทำที่คนแก่เมืองไทยทำ เรานอนอยู่เฉยๆหรือว่าเรานั่งอยู่บนเก้าอี้โซฟาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยกขาขึ้น ยกเท้าขึ้นนะ ให้มันสูง เพราะว่าเป็นการให้เส้นเลือดมัน ไหลเข้าไปที่หัวใจได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็มันจะช่วยลดอาการบวม อาการปวดเท้า รู้สึกว่าเท้ามันหนักๆอะไรเงี้ย แล้วเวลามันจะเป็นแผลจ้ำๆแบบเป็นเป็นเป็นฟกช้ำดำเขียวใช่ไหมมันก็จะช่วยลดอาการนั้นไป แล้วก็ใส่รองเท้าถุงเท้า compression socks ช่วงเวลากลางวันนะ ตอนตอนยกขาขึ้นแล้วก็ทำเหมือนยกขึ้นเพดานอะไรเงี้ยหรือว่าเอาไปพาด ฝาผนังเหมือนคนแก่ที่เมืองไทยเขาทำกันอะไรพวกนี้ทำวันละสองสามครั้งประมาณสิบนาทีแค่นั้นเอง แล้วตอนกลางคืนเวลานอนก็ไม่ต้องใส่ compression socks สำหรับ compression sock คุณหมอเขาแนะนำว่าให้ลองซื้อมาจาก Amazon ก่อน แล้วแกก็ให้ยี่ห้อ แล้วก็บอกว่าเออให้ปรับอย่างนั้นอย่างนี้ให้ แต่ถ้าหากว่าใช้แล้วไม่ work ไม่ชอบ เดี๋ยวหมอจะสั่งให้ไปร้านที่เขาทำอุปกรณ์ เครื่องมือทางการแพทย์ให้ แล้วเขาก็จะทำแบบวัดเป็น customize แบบเฉพาะให้นะคะ แต่ว่าลองใช้ของอจาก Amazon มาก่อน แล้วอีก สาม เดือนเขาก็คุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวกลับมาดูนะ แล้วก็บอกว่ามันใช้ได้ผลไหม ถ้าหากว่าหมอบอกผิดแนะนำผิดเนี่ยก็คือให้มา correct หมอก็คือให้มาว่าหมอเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ก็คุณหมอก็ดีมากๆเลย คนไข้ก็โอ้ยดีใจใหญ่เออ call ที่สี่อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็น call ที่ คนไข้มาหาหมอ แล้วก็สอบถามเรื่องอาการนั่นแหละว่าโอเค อาการพวกนี้มันดีขึ้นหรือเปล่านะคะ หมอตรวจนิดหน่อยแล้วก็พาคนไข้ไป อีกห้องหนึ่งนะคะ ไปให้ ยาผ่าน หลอดเลือดดำก็คือผ่านน้ำเกลือ ข้อที่ห้าก็จะเป็นไม่รู้เหมือนกันมาจากโรงพยาบาลเด็กเรา แนะนำตัวไปเรียบร้อยแล้วก็รออยู่ประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีไม่มีคนรับสายไม่มีใครอยู่ในห้องเราก็ถามว่าล่ามพูดนะคะคุณหมออยู่ในห้องไหม ล่ามพูดนะคะไม่ทราบว่ามีคนไข้อยู่ในห้องไหมไม่มีเสียงตอบรับเราก็ทำตามระเบียบนะของบริษัทหรือว่าโปรโตคอลที่เราได้ถูก train มา ถามประมาณสามครั้งไม่มีคนตอบเราก็เลยคิดว่ารู้ว่าเขาเอา iPad ที่เป็นของของสายล่ามเนี่ยเอาไปเอาไปวางไว้ตรงฝาผนังตรงตรงที่เก็บเก็บเก็บ iPad อะไรอย่างเงี้ยแล้วเจ้าหน้าที่อาจจะแบบมือไปกดปุ่มอะไรผิดผิดหรือเปล่าแบบเป็นเป็นแบบแบบไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็เลยเป็นสายล่ามขึ้นมาแต่ว่าล่ามก็หันหน้าเข้าไปสู่กำแพงแล้วก็ไม่เห็นมีใครแล้วก็คิดว่าสงสัยเขากดผิดละมั้งเราก็รออยู่ประมาณ สามสี่นาทีนะประกาศตัวตนไม่มีใคร ตอบกลับมาเราก็เลยบอกว่างั้นล่ามขออนุญาตวางสายนะคะขอบคุณที่ใช้บริการบริษัทของเราขอทุกคนมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะนะคะอันนั้นก็จะเป็น call ของโรงพยาบาลเด็กแล้วก็ได้ยินเสียงเด็กในโรงพยาบาลได้ยินมาเรื่อยๆนะคะ call สุดท้ายของภาษาไทยนี้ก็จะเป็น เจ้าหน้าที่เป็น speech therapist ที่บำบัดทางด้านเสียงก็มาทดสอบความทรงจำของคนไข้ที่เขาได้รับการบาดเจ็บทางด้านสมองนะคะก็ดูว่าคนไข้เนี่ยจำอะไรได้ไหมเพราะมันก็จะมี instruction มีคำสั่งใช่ไหมบอกว่าโอเคเดี๋ยวที่ฉันจะพูดคำต่อไปนี้นะพูดตามเออจำไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาถามว่าเออมันมีอะไรบ้างอะไรพวกนี้เสร็จแล้วก็ทำพวก task อย่างอื่นงานอย่างอื่นนะอ่าอ่าหนึ่งนาทีเนี้ยจับเวลาลองคิดดู คนไข้นึกถึงสัตว์อะไรได้บ้างเราก็บอกว่า พูดเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะมันจะง่ายเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นภาษาอังกฤษมันจะต้องคิดหลายต่อเนาะเพราะว่าเราก็บอกว่าเราก็จะจดให้เดี๋ยวบอกเจ้าหน้าที่ให้แล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบว่าหนึ่งนาทีคนไข้สามารถคิดถึง สัตว์อะไรในหัวได้บ้างอ่าก็ธรรมดาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความทรงจำหรือว่าได้รับการบาดเจ็บทางด้านสมองนะคะเขาก็จะไม่ได้คิดไวเร็วทันทีปุ๊บปั๊บเหมือนเรา มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยแต่คุณป้าเขาก็โอเค เสร็จแล้วก็ให้ทำตามคำสั่งกิจกรรมอื่นๆ แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟัง แล้วก็จำรายละเอียดเหมือนแบบเล่านิทานให้ฟัง แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ก็ไม่มีถูกผิดอะไรก็คือเป็นการเช็คความทรงจำความทรงจำของคนไข้เท่านั้นนะคะนั่นแหละก็จะเป็น call ไทยวันนี้โอเคเดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงก่อนแล้วเราก็จะมาทำของภาษาลาวนะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าของเราเป็นยังไงวันนี้ สวัสดีค่ะ